Spend my money on her. She get it poppin', lock it, drop it, that birthday cake. Got a candle, need to blow that crazy flame. I took my red, black card and my jewelry. Shawty is cool like the fire, cool like fire.
สวัสดีรอบดึกๆนะครับแหม ดึกจริงๆตอนนี้ตามเวลาประเทศไทยตีสามแปดนาทีโอ้โห วันนี้ตื่นเช้าหน่อยพอดีพอดีมาเจอคลิปดีคลิปเด็ดคลิปดังคลิปกระแส โอ้โหวันนี้เป็นข่าวคราวของใครกันบ้างนะครับเป็นข่าวคราวของ ใช้คำว่านักแอบอ้างก็แล้วกันนะครับที่ออกรายการของโหนกระแสแล้วไปออกรายการของคุณพุทธนะครับแม่ channel ของเราเป็นการขมวดคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆในโลกโซเชียลที่ผู้คนให้ความสำคัญนะครับคลิปเด่นคลิปดังคลิปดีไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นทั้งต่างประเทศเราพร้อมที่จะขมวดรวบรวมนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับแม้เพียงแต่กดไลค์กด Subscribe ไว้ท่านจะได้ติดตามโลกข้อมูลข่าวสารทางโซเชียลแบบใกล้ชิดทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมงแม่ คาร่าคาร่าคาร่าหนักเลยนะ วันนี้นะครับก็ใช้คำว่าติดตามแบบต่อเนื่องนะครับจะเป็นลวงโลกหรือว่าไม่ลวงโลกอะไรยังไงติดตามชมกันแบบใกล้ชิดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้จะมีสาวคนคนหนึ่งนะครับบอกว่าท้องนะนะครับแล้วก็แอบอ้างว่ามีการป่วยไทรอยด์แล้วก็อ้วนขึ้นอวบขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับมีคนหลายคนก็พยายาม ติดตามว่ารูปที่มาใช้เป็นโปรไฟล์ของน้องหรือเปล่าประมาณนี้นะครับล่าสุดใช้คำว่าล่าสุดนะครับมีผู้หญิงคนคนหนึ่งนะครับแหม ก็ออกมาว่าเนี่ยนะครับมันคล้ายๆใช้คำว่าคล้ายๆรูปของตัวเองนะครับเพราะว่าบริบท พื้นด้านหลังนะครับชุดแล้วก็การวางมืออะไรยังไงนะครับ ผมว่ามันเข้าเคราเพราะว่าถ้าเอาเอาเอาผู้หญิงคนทางด้านขวามือนะครับขวามือของหน้าจอของเรานะครับไปแต่งรูปอะไรยังไงขยายปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเข้าเครานะครับลีลาท่าทางเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับถ้าแต่งแอปมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้นะครับผมลองแต่งดูแล้วคล้ายๆครับผม อ่ะนะครับรูปร่างลักษณะถ้าออกเป็นแบบนี้บอกได้เลยว่าถ้านะครับไม่หยุดแอบอ้างนะครับ น้องข้าวฟ่างนะครับเจ้าของรูปเนี่ยจะดำเนินคดีตามกฎหมายบอกได้เลยว่า โลกปัจจุบันถ้าจะแอบอ้างเอารูปใครมาใช้อะไรยังไงนะ ผิดกฎหมายนะครับการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์สมัยนี้นะครับนักสืบโซเชียลเยอะมากฉะนั้นเวลาจะคุยจะอะไรอะไรยังไงก่อนนะครับบอกได้เลยว่าอย่าประมาทนะครับเก่งเก่งนักสืบโซเชียล
ได้หลักฐานมาใบหนึ่ง เป็นใบจากหน่วยงานรัฐ และมันจะมีผลกับหนูหลังจากที่ออกอากาศเสร็จ เจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบทั้งหมดแล้ว ไม่มีการแจ้ง ลูกในโรงพยาบาลใดทั้งสิ้น ชื่อหนูไม่เคยให้กำเนิดบุตรทั้งสิ้น เจ้าหน้าที่รัฐตรวจสอบหมดแล้ว หนูท้องไหม
ท้องค่ะ
หนูก็ท้องอีกเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ค่ะ
เราไปดูความคิดเห็นกันดีกว่านะครับซึ่งรายการนี้ข้อความนี้ ภาพนี้ได้รับความสนใจจากแฟนคลับทางช่องสามและก็ช่องแปดด้วยเนาะนะครับ แฟนคลับของคุณหนุ่มก็เยอะมากหลายแสนนะครับแฟนคลับของคุณพุก็เยอะมากนะครับเอ้า ความคิดเห็นแรกเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่าลงไว้ไม่กี่ชั่วโมงนี้นะครับก็ข้อความมันเลยไม่เยอะนะนะครับแต่ถือว่าเป็นคลิปกระแสในโลกโซเชียลก็แล้วกันนะครับข้อความที่หนึ่งนะครับแสดงความคิดเห็นไว้ว่ายังไงกันบ้างครับหนักเลยเจ้าของภาพโฟนอินคุยกับ นางในไลฟ์ สดคุณพุทธนางก็ไม่ยอมคุย เอาละ คืออย่างนี้ครับถ้าเป็นความจริงนะนะครับ ถ้ามันเป็นรูปรูปจริงๆของนางนะครับบอกได้เลยว่าคุยกับใครนะครับยืนยันโปรไฟล์หรือว่าไฟล์ต้นฉบับเนี่ยนะครับ ก็ต้องเป็นของนางแต่ถ้าไม่ใช่ไฟล์นะครับเอ่อโปรไฟล์นางหรือว่าต้นฉบับนางหรือว่าลิงก์ลิงก์ของรูปภาพนั้นนะครับมันจะมีการกำกับวันที่เอ่อผลิตด้วยนะ ถ้าเอารูปคนอื่นมาแต่งเนี่ยปรากฏว่าเอ่อวันที่ผลิตมันจะมันจะไม่มันจะเขาเรียกว่า ลิงก์ของมันจะเป็นวันใหม่นะครับแต่ถ้าลิงก์นะครับของโปรไฟล์ของภาพนั้นนะครับเป็นวันเก่าใครเก่ากว่าคนนั้นได้เปรียบกันนะก็ประมาณนี้นะครับเอ้า คนที่สองว่ายังไงกันบ้าง นั่นไงมาละมาละแผนกซ้ำแผนกซ้ำ แล้วบอกรูปตัวเองแต่ง และให้คนอื่น ในภาพมาฟ้องได้ไงว่างั้นอ่า ลักษณะก็คือในบอกว่ารูปตัวเองไง นะนะครับให้คนอื่นมาฟ้องรูปตัวเองได้ไง ก็แน่นอนนะครับก็ออกออกไปแนวก็คือว่าไม่ใช้รูปของตัวเองนะครับ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าใช้แอปหรือ Renovate เนี่ยนะครับน่าจะเป็น Renovate นะนะครับคือการตกแต่งภาพเนาะนะครับถ้าแอปนะนะครับมันมันจะไปอีกไฟล์หนึ่งอันนี้ดูให้ดีนะครับดูเออเขาเขาจะขยายด้านข้างนะนะครับเพราะว่าเจ้าตัวจะเป็นคนอวบเนาะนะครับน่าจะเป็นการขยายด้านข้างเนาะนะครับคือขยายออกมานิดนึงเพราะว่าเจ้าตัวในรูปภาพเนี่ยเป็นคนที่รูปร่างผอมเรียวหน้าคือโครงหน้า มัน <laughs> บอกได้เลยว่ามันไปด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วนะเอ้า คนต่อไปบอกว่า ติดคุกด้วยเปล่า คือลักษณะการถามว่าคือแบบนี้ติดคุกหรือเปล่านะครับนี่มันมิดเลยนะ แต่นับถือกล้ามากที่ไปไลฟ์สดกับคุณพุทธอภิวรรณ คือเอาจริงๆเนี่ยนะครับคือ ถ้าจะโกหกจะอะไรเนี่ยอย่าไปเล่นกับนักข่าวเพราะว่าเส้นสายในการสืบนักสืบโซเชียลของเขาแฟนคลับของเขาเยอะนะครับถึงแม้ว่าคุณพุทธจะไม่ได้ไปหาเองนะครับแต่เอ่ยออกปากให้ทีมงานนะครับแม้กระทั่งทีมงานของโหนกระแสและทีมงานของพุทธบอกได้เลยว่าโอ้โห ยิ่งกว่านะครับอีจันอีกนะครับเอ้า ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าอุ้ย งานงอก คือบอกงานเข้านะครับล่าสุดก็เหมือนจะบล็อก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 เอ่อทีมงานข่าวหลายๆคนอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณไอ้ไม่ว่าจะเป็นคุณพุทธณตอนนี้นะครับ คืออย่างนี้ครับถ้าในการกระทำผิดในการแอบอ้างอะไรยังไงไปนั้นนะครับคุณจะบล็อกอะไรยังไง คือมันกระทำความผิดไปเรียบร้อยแล้วก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ อ่ะความคิดเห็นท่านต่อไปบอกว่ามิจจี้แบบนี้เที่ยวฮ่องกงอย่างเดียวเลยนะครับ ก็แปลโดยตรงนะครับมิจฉาชีพแบบนี้ก็ไปอยู่ในห้องขังอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นการแสดงความคิดเห็นบนโลกโซเชียลนะครับอ่ะและสุดท้าย น่าจะคาด น่าจะคาคุก หลังจบรายการคุณพุทธอืม คือผู้เสียหายณตอนนี้นะครับผู้เสียหายเราพูดตามตรงเนาะนะครับก็น่าจะเป็นน้องผู้หญิงนะครับกับพี่ผู้ชายประมาณนั้นสองคนนะที่เหลือเป็นสื่อในการประโคมข่าวในการนำเสนอนะครับฉะนั้นเราก็ว่ากันไปในตามบริบทและเนื้อหานะครับใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแต่กฎหมายเพียกฎหมายรูปภาพในการนำลงไปเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรขนาดนั้นนะครับดูกันไปนะครับไว้เป็นบทเรียนใช้คำว่าไว้เป็นบทเรียนนะครับในการนำเสนอแอบอ้างเอาภาพคนอื่นมาลงอะไรประมาณนี้นะครับเพราะกฎหมายปัจจุบัน มันยิบย่อยมากแม้กระทั่งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูคอมเมนต์และอ่านคอมเมนต์แล้วก็พิมพ์ไปแบบนี้นะครับก็ระมัดระวังหน่อยนะครับโลกในยุคปัจจุบันในยุค ห้าจี จะเข้าสู่ หกจี แบบนี้อันตรายมากรักษา สิทธิ์ของตัวเองไว้ด้วยนะครับอ่ะวันนี้ขมวดคลิปก็เก็บเรียบเรียงข้อมูลทางโซเชียลนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมงผมแอดมินทีธีรชัยพร้อมจะเก็บข้อมูลทางด้านโซเชียลมานำเสนอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ไปแล้วครับ
Spend my money on her. Get it poppin', lock it, drop it, that birthday cake. Got a candle, need to blow that crazy flame. I took my red, black card and my jewelry. Shawty is cool like a fire, cool like fire.